สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาอัปเดตราคาทองวันที่ 28 พฤศจิกายน 2563 นะคะ ราคาทองเมื่อวานนะคะ มีการปรับทั้งหมดถึง 4 ครั้งนะคะ ปรับลดลงรวมอยู่ที่ 100 บาทค่ะ เดี๋ยวเราไปดูราคาทองวันนี้กันเลยนะคะ ก่อนที่จะไปดูฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะคะ ค่ะ ราคาทองตามประกาศสมาคมค้าทองณเวลา 9:14 น.ครั้งที่ 1 นะคะ ราคาทองแท่ง 96.5 ขายออกอยู่ที่ 25,700 บาท รับซื้ออยู่ที่ 25,600 บาท ส่วนทองรูปพรรณ 96.5 นะคะ ขายออกอยู่ที่ 26,200 บาท รับซื้ออยู่ที่ 25,135 บาท 28 สตางค์ เช้านี้ปรับลดลงอยู่ที่ 250 บาทค่ะ และในส่วน spot gold ล่าสุดนะคะอยู่ที่ 1787.70 นะคะ มีการปรับตัวลดลงเนื่องจากนักลงทุนมีการเทขายสินทรัพย์ที่ปลอดภัยนะคะ หลังจากที่มีความคืบหน้าการพัฒนาไวรัสป้องกันโควิด 2019 ค่ะ ทองคำโลกนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ 1786.920 นะคะ ลดลงอยู่ที่ 1.30% ค่ะ ส่วนค่าเงินบาทนะคะอยู่ที่ 30.208 นะคะ ลดลงอยู่ที่ 0.05% ค่ะ มาดูกันต่อในส่วนของราคาทองรูปพรรณนะคะ ก็จะมีทองครึ่งสลึง 1 สลึง 2 สลึง หรือ 50 ตังค์ แล้วก็ 1 บาทนะคะ ราคานี้ยังไม่รวมค่ากำเหน็จนะคะ ซึ่งค่ากำเหน็จของแต่ละร้านจะแตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับรุ่นและก็น้ำหนักต่อกรัมของราคาทองแต่ละชนิดนะคะ ดูในส่วนของราคาทองออสสิริสแล้วก็ฮั่วเซ่งเฮงกันต่อนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe หรือกดกริ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ